กาแฟมะพร้าวที่เวียดนามครับมันต่างจากเมืองไทยแบบโคตรต่างเลยเว้ยหลังกินข้าวจากร้านอาหารสีชมพูเสร็จนะครับผมก็ไม่สั่งกาแฟที่นั่นครับแต่เดินเล่นไปเดินเล่นมาเจอคาเฟ่ชื่อนี้ครับซึ่งเป็นคาเฟ่เล็กๆผมก็ไม่รู้ว่าจะออกเสียงมันว่ายังไงดีนะครับและนี่คือบรรยากาศในร้านช่วงนี้เขาจะเน้นความเป็น tropical แต่ถ้าคุณมานั่งที่เวียดนามเนี่ยตอนคุณอยู่ข้างในเสียงแตรมันก็จะดังเข้ามาในนี้นะแต่ผมไม่ได้เปิดเสียงร้านกาแฟณโฮจิมินห์จุดๆนี้ครับก็ไม่ได้ต่างจากบ้านเราก็จะมีขนมของกินมีเค้กครับแล้วก็เป็นพวกสมูทตี้แล้วก็กาแฟครับเราก็จะเห็นว่ามีคนเวียดนามมานั่งทำงานอยู่เต็มไปหมดเลยครับร้านเนี่ยค่อนข้างจะที่นั่งน้อยนะมีห้องน้ำสะอาดนะครับราคาก็ไม่ได้แรงนะแต่ที่กระตุ้นต่อมความสงสัยของผมมากคือกาแฟมะพร้าวจะเหมือนบ้านเราไหมว่าเราก็สั่งมาแล้วดูดเข้าไปหนึ่งจวบนะครับในคลิปกำลังอธิบายอยู่ว่ารสชาติของมันเนี่ยมันไม่ได้เป็นน้ำมะพร้าวแบบบ้านเรานะครับแต่เขาใช้กะทิมาทำมันคือเอสเปรสโซ่บวก coconut milk ครับหรือกะทินั่นแหละครับแล้วก็มาปั่นมันก็หวานหวานมันๆนะครับได้ความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็เขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาดีเนาะ
คือรสชาติมันต่างจากบ้านเรานะครับ มันจะออกแบบ เหมือนกระทบขนมอะใส่กะทิแต่ไม่ได้หวานมากไม่ได้หวานแบบเบาหวานตัดขา ไม่ได้หวานเบาหวานขึ้นตาอะไรแบบเนี้ยเออมันจะไม่เหมือนบ้านเราบ้านมันจะเป็นกาแฟน้ำมะพร้าวเนาะแต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนอารมณ์เขาใส่ครีมกับ น่าจะกะทิเนาะแล้วก็มีเนื้อมะพร้าวลงไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมือนนะอันนี้ต่าง
เสร็จแล้วก็ออกไปเดินเล่นต่อครับให้มอเตอร์ไซค์มันเฉี่ยวตรงฟุตบาทนี่แหละ